สวัสดีครับ พบกับทีมงาน KR Smart Car by กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์สาขาราชบุรี วันนี้เราจะมาพูดคุยแนะนำในส่วนของรายละเอียด Revo Cab Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อ ซึ่งเป็นรุ่นที่สองหรือว่า Minor Change ที่สอง ต่อจาก Revo ที่เปิดตัวมาในปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่าน วันนี้ ทาง KR Smart Car by กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์สาขาราชบุรี จะมาแนะนำหรือว่ารีวิว รายละเอียดตัวรถราคาเงื่อนไขการจัดดาวผ่อน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในรุ่นที่เป็นที่นิยมมากๆ รุ่นหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามหรือว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้ เรามาพบกับ เจ้าโตโยต้าไฮลักซ์ Revo Cab J Z Edition ในตัว Minor Change หรือว่ารุ่นที่สอง ที่เปิดตัวออกมาได้อย่างสวยงาม เป็น ที่นิยม มากๆเลยนะครับสำหรับหน้าตานี้นะครับ ลูกค้าอีกหลายๆท่านก็กำลังมองหาในส่วนของ หน้าล็อกโค หรือว่าหน้าหล่อตัวนี้ สวัสดีครับ คุณลูกค้า แฟนเพจ KR Smart Car หรือว่าแฟนๆช่อง YouTube Channel KR Smart Car by กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์วันนี้พบกับผมสมบัติส่วนของสาขาราชบุรี พร้อมกับทีมงานของเรานะครับ น้องชยุทธหรือว่าน้องจ๊อบ วันนี้เราจะมาแนะนำ Hilux Revo ตัว Minor Change ที่สองต่อจากรุ่น Revo Cab ที่เปิดตัวก่อนหน้านี้มาในปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เป็น Revo Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อ สองพันห้าร้อย อ่า สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล common rail เครื่องยนต์ gen ใหม่นะครับ ระบบใหม่ ยกเลิกสายพาน timing หรือว่าสายพานราวลิ้นนะครับ มาเปลี่ยนเป็นระบบโซ่ราวลิ้นแทน เป็นรุ่นที่น่าจับตามองและเป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับ รุ่นหนึ่งในปี สองพันยี่สิบ ของเราปีนี้ ตัวนี้ออกห้าง หกแสนกว่าบาท คันนี้ออกจดทะเบียนใช้งานมาในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่ากันยายนปีที่แล้ว รถหนึ่งปีกว่าๆได้เป็นหน้าหล่อตัว เจ แซด Edition ราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้ราคาหน้าร้าน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นำมาแนะนำในวันนี้รับส่วนลด สองหมื่น บาท KR Smart Car หรือว่ากิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์ จำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินนะครับ จอง หนึ่งพัน จัดสัญญา สามพัน จัดสัญญา สาม วันรอรับรถรอผล อนุมัติรับรถไปใช้แจ้งประกันชั้นหนึ่งแถมให้ฟรี หนึ่ง ปี รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี อะไหล่ สอง เดือน ออกรถฟรีดาว ศูนย์ บาท พร้อมประกันชั้นหนึ่ง ประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี ประกันอะไหล่ สอง เดือน ตัวนี้เป็นตัว เจ แซด Edition เป็นรุ่นที่สองในความต่างนะครับ ก็มีหลายๆจุดที่แตกต่างนะครับอันดับแรกเลยคือหน้ากระจังนะครับ ที่เป็นดีไซน์สวยงาม ที่เรียกกันว่าเป็นหน้าหล่อหรือว่าหน้า Rocco พร้อมกันชนดีไซน์ใหม่ไฟสปอตไลท์ครอบสปอตไลท์ดีไซน์ใหม่ มีมาให้เสร็จใน Z Edition ที่สำคัญบังโคลนหน้านะครับ หรือว่าแก้มนำของตัวยกสูงหรือว่า Prerunner สี่คูณสี่ มาติดตั้ง ก็หมายความว่าตั้งแต่ Z Edition ขึ้นไปใช้ตัวถังเดียวกันหมดนะครับโป่งใหญ่ ใส่ล้อ สิบแปด นะครับหน้า เก้าครึ่งนะครับยังไม่โผล่ออกมาเลยนะครับถ้าเป็น standard นะครับจะเป็นโป่งเล็ก ตัวล้อจะนะครับยื่นออกมานอกตัวรถอันนี้คือ ยังไม่ออกซุ้มนะครับส่วนกระบะนะครับ ยกของตัวยกสูงมาใส่เลย คือเอาเป็นว่าโตโยต้าผลิต กระบะล็อตเดียวนะครับใส่ได้ทั้ง แคปเตี้ย แคปสูงหรือว่า สี่คูณสี่ นะครับใช้เป็นสเปคเดียวกันเลย ก่อนหน้านี้ก็จะมีแยกนะครับรุ่นเตี้ยนะครับก็จะเป็นโป่งล้อ standard คิ้วผอม นะครับกระบะ โป่งเล็กแต่รุ่นนี้ ให้โป่งใหญ่คิ้วล้อใหญ่ใส่ล้อสิบแปดไม่ล้น พร้อมดีไซน์ไฟท้าย นะครับ ให้เป็นที่เข้าใจโดยที่ไม่ตกใจนะครับ ไฟถอย มีสองดวง ตัวเจนแรกออกมาไฟถอยจะมีข้างเดียวนะครับเพราะว่า ผลิตและประกอบขายในหลายประเทศทั่วโลก ไฟถอยในหลายๆประเทศนะครับจะไม่ได้ใช้ในการส่องสว่าง ใช้เพื่อเตือนให้รถคัน ที่อยู่ด้านหลังรู้ว่ารถคันนี้กำลังถอยนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในบ้านเราไฟถอยข้างเดียวกลายเป็นรถที่ ไม่สมบูรณ์แบบก็เลยใส่ไฟถอยมาให้เป็นสองดวงนะครับในรุ่น Z Edition อาร์ วัน เอส เอฟ นะครับ แม็ก สิบแปด หน้า เก้า หลัง สิบ ใหม่ๆ สติกเกอร์ใสๆ ไม่ได้ลอกออก หนึ่งชุดพร้อมยางใหม่แถมให้ไป นะครับหน้าร้าน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลด สองหมื่น เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทออกรถฟรีดาวผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาท ออกได้ทุกอาชีพทุกสาขาอาชีพนะครับตรวจสอบได้ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถปีกว่า สองหมื่นเก้าพัน กิโล กุญแจรีโมท ถุงลมนิรภัย เบรก เอ บี เอส ไฟสปอตไลท์กระจกไฟฟ้า ตัวกระจกไฟฟ้านะครับเทียบเท่ากับรุ่น E ในตัวรุ่นแรกนะครับว่าจะมีได้ตัวพับไฟฟ้าด้วยนะครับ มีระบบ ล็อกไฟฟ้า กุญแจรีโมท ไฟเลี้ยวขึ้นอยู่มุมกระจกนะครับกระจกชุบโครเมียม มาตรฐานเดียวกันเลยนะครับแตกต่างเพียงแต่เป็นมือจับนะครับเป็นสีดำถ้าเป็นรุ่น E ก็จะได้เป็นอ๋อสีเดียวกับตัวรถแต่ส่วนกระจกได้ไฟเลี้ยวนะครับพร้อมกับ ชุบโครเมียมที่นะครับ หลังกระจกมองหลัง เดี๋ยวเราเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ปี สองพันสิบเก้า นะครับออกห้าหกแสนกว่าบาทวันนี้เรามา แนะนำในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ขายลด สองหมื่น บาทนะครับเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทนะครับต่อเดือน นะครับสัญญาประมาณหกปีนะครับแถมประกันชั้นหนึ่ง รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีอะไหล่สองเดือนนะครับตามมาตรฐานของ KR Smart Car by กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์ของเรา เครื่องยนต์อัตราเร่งดีตอบตอบสนองดีนะครับไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโล รถปีกว่า นะครับถูกกว่าออกห้าง แสนกว่าบาท น่าใช้นะครับ KR Smart Car by กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์สาขาราชบุรีของเราตั้งอยู่ที่ริมถนนเพชรเกษมกมแปดสิบเจ็ด ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีมาไม่ถูกนะครับเข้าไปในเพจนะครับ สอบถามเส้นทางได้หรือว่าจะเม้นนะครับได้ คลิปที่เรา รีวิวหรือว่าแนะนำในขณะนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับทีมงานฝ่ายขายนะครับไว้คอยบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว นะครับรายละเอียดการออกรถตัวรถรุ่นรถนะครับออปชั่นราคานะครับ รถหย่อนได้เท่าไรออกรถใช้อะไรบ้างเอกสารยุ่งยากไหมอะไรนะครับ ครับสวัสดีครับ นะครับฝากไว้ด้วย Revo Cab ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล หน้าหล่อ Z Edition นะครับ ราคาหน้าร้านปกติ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาแนะนำวันนี้รับส่วนลด สองหมื่น บาท เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปี รับประกันเครื่องยนต์ รับประกันเกียร์กล่อง หนึ่ง ปี รับประกันอะไหล่ สอง เดือนนะครับเอ่อ ออกรถฟรีดาวน์แถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับสนใจรถยนต์คันนี้หรือว่าคันอื่นเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักทายเข้ามาที่ได้ที่นะครับหน้าเพจ KR Smart Car by กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์หรือว่ารถดีฟรีดาวน์ราชบุรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสมบัติพร้อมกับน้องชยุทธนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไป เราจะมารีวิวแนะนำรายละเอียดตัวรถหรือว่านำรถสวยๆราคาถูกๆมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมขอบคุณมากสำหรับการการรับชมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ